สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ตึก December ประตูน้ำวันนี้ไม่ได้พามาตะลุยกินนะคะทุกคนแต่ว่าจะพามาช้อปปิ้งเสื้อผ้า บอกเลยว่าที่ตึกนี้นะเสื้อผ้าราคาถูกมาก ราคาเริ่มต้นแค่แบบหลักร้อยอะหลักร้อยแบบ100 200อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ได้ราคาส่งตั้งแต่ตัวแรกเลยนะคะ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่สะพานลอยนะมันเป็นทางเชื่อมระหว่าง แพลตินัมกับตึก December นะคะ ใครที่ขับรถมานะคะ ก็มาจอดรถได้ที่ตึกแพลตินัมนะแล้วก็ลงมาตรงทางเชื่อมชั้น 2 นะคะ แต่ว่าถ้าใครมาด้วยระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยก็ แนะนำว่าถ้ามา BTS นะก็มาลงที่สถานีชิดลม แล้วก็ออกทางออก 6 เดินตามสกายวอล์กมาเรื่อยๆนะคะ ผ่านตึกเกสรผ่านบิ๊กซีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดินเลยมาเรื่อยๆก็จะเจอกับแพลตินัมเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวกี้จะพาเข้าไปดูอัปเดตแฟชั่นข้างในนะว่าที่นี่เขามีอะไรขายบ้างเทรนด์แฟชั่นเป็นยังไง ราคาจะถูกขนาดไหนไปดูกันเลยไป ที่ตึกนี้เขาก็มีทั้งหมด 3 ชั้นนะคะ เดี๋ยวกี้จะพาเดินดูแต่ละชั้นนะ คือบอกก่อนว่าที่เนี่ยเขาเหมือนเขาจะแบ่งเป็นแบบเป็นล็อกๆเป็นโซนๆนะ คือแต่ละโซนเขาก็จะมีแคชเชียร์ของเขาอะไม่ว่าเราจะซื้อตรงไหนใช่ปะเราก็จ่ายตรงแคชเชียร์เขาตรงนั้นที่โซนนั้นนะ อย่าข้ามโซนไปข้ามโซนมานะคะทุกคน เดี๋ยวไปเราเริ่มเดินตั้งแต่ ชั้น 1ก่อนละกันเนาะ ไปดูกัน นี่กางเกงตัวละ200เอง นี่น่ารักมากเป็นกางเกงขายาวนะคะ นี่ ผ้าดีนะทุกคนผ้าหนามากเลยนะเนี่ยผ้าไม่บางนะคะ ดูแบบการตัดเย็บเขาก็ดีนะ เฮ้ย200ที่มีหลายสีมีผ้าหลายแบบด้วยนะเนี่ย นี่ตัวละ150ก็มีนะคะถูกมากเลยอ่ะเนี่ย ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเป็น feel แบบเสื้อปาดไหล่นะ น่ารักมาก นี่ เป็นเสื้อยืดเป็นขาสั้นก็มีหรือเป็นแบบ feel แบบเสื้อคงเสื้อ crop อะไรอย่างเงี้ย ก็มีเหมือนกันนะคะ เสื้อยืดที่อยู่ในหุ่นนี่คือแบบ ตัวละ100เดียวเอง ถูกมากเป็นแบบเป็น ผ้าเหมือนว่า feel คล้ายๆแบบไหมพรมไหมพรมนิดนึงนะคะ นี่ตัวละ100 บาท นี่ยกเซตแบบนี้นะคะ200 200นี่คือได้ทั้งเซตเลยนะ เนี่ยเราแบบมีหลายสีด้วย โอ้ยถูกมากเลยนะเนี่ยที่เนี่ย นี่ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของชั้น2แล้วนะคะ สองนี่โอ้ย น่ารักมากเลยทุกคนคือแบบดูดิ แบบเป็นชุดเซตอย่างเงี้ยเอ้ยตัดเย็บดีด้วยนะคะเนี่ย นี่ใครแบบหาเป็นชุดแบบพวกแบบ blazer ทำงานอย่างเงี้ยก็มีนะมาแบบ เป็นเซตแบบกางเกงกับเสื้อเลยนะคะ300 บาทยกเซตนะเนี่ย300 บาทเนี่ย สุดยอดนี่ ชุดเซตดีนะทุกคนเราแบบไม่ต้อง <laughs> เราไม่ต้องแบบมา match เสื้อผ้าเองอะแล้วที่เนี่ยนะถ้าใครที่แบบว่า match เสื้อผ้าไม่เก่งนะคะ เขาแบบมีโชว์ไว้ในหุ่นอย่างเงี้ยเราก็เลือกตามเขาไปได้เลยเหมือนกันนะ เนี่ยเห็นปะ เขาก็จะแบบ match ชุด match อะไรไว้ให้เรานะเราก็มาเดินดูเป็นไอเดียได้นะคะ เนี่ยทุกคนอย่างที่กี้บอกใช่ปะว่าแต่ละโซนอะคือเขาก็จะมีเคาน์เตอร์เป็นของตัวเองอะเพราะว่าแต่ละโซนเสื้อผ้าเขาก็จะไม่เหมือนกันอย่างด้านเนี้ยใช่ไหมเสื้อผ้าเขาก็จะเป็น feel แบบสไตล์แบบว่า feel แบบ casual casual หน่อยอะไรอย่างเงี้ยกับอีกด้านหนึ่งอะเสื้อผ้ามันก็จะเป็นแบบคนละสไตล์กันอะเขาก็จะมีเคาน์เตอร์เป็นของตัวเองอยู่ตรงเนี้ยมาดู คือเนี่ยเห็นว่าแต่ละโซนเขาก็จะมีเคาน์เตอร์เป็นของตัวเองอะเพราะฉะนั้นเราห้ามแบบหยิบเสื้อผ้ามั่วโซนโดยเด็ดขาดเลยนะคะ ชอบตรงโซนไหนอย่างเงี้ยอย่างชอบแบบเซตเนี้ยก็ต้องจ่ายเงินที่เซตนี้นะที่โซนนี้เท่านั้นนะคะ ที่บอกก่อนนะคะทุกคนว่าที่เนี่ยคนจะค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบแม่ค้าที่เขาแบบรับหิ้วนะแบบมาไลฟ์ขายอะไรอย่างนี้นะ คนก็จะค่อนข้างเยอะแบบคนไทยคนจีนคนต่างชาติอย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ คือใครที่แบบไม่สะดวกมาอย่างเงี้ยก็ลองดูตามไลฟ์ได้นะ พวกแบบ Facebook TikTok อย่างเงี้ยเห็นคนเขาแบบมาไลฟ์ขายกันเยอะมากแล้วแบบว่าออเดอร์เขาเยอะมากนะรายได้ดีมากเลยอ่ะปังมากเลยนะทุกคนนะและที่เนี่ยคือแบบถ้าใครจะมาไลฟ์ขายนะคะ ก็มาไลฟ์ได้เลยนะเพลงที่เขาเปิดมันไม่มีลิขสิทธิ์นะคะ ทุกคน หรือว่าใครที่อยากจะลองแบบลองเริ่มต้นแบบว่ามาไลฟ์ขายดูก่อนอะไรอย่างเงี้ย โดยที่แบบไม่ต้องแบบมาสต็อกของหรือไม่ต้องอะไรอ่ะแบบไม่ต้องลงทุนอะไรเลยอ่ะแค่ลงทุนแรงเราอ่ะมาแล้วก็มายืนไลฟ์แล้วที่เนี้ยได้เหมือนกันนะ เป็นการแบบ เริ่มต้นการทำธุรกิจค้าขายดูนะคะ ไปเดี๋ยวเราเดินดูกันต่อคนเยอะเหมือนกันนะทุกคนนะ นี่ตรงนี้ตัวละ100เองนะคะ เสียงอาจดังนิดนึงนะเพราะว่าอยู่ใกล้ลำโพงนี่ เป็นพวกเสื้อเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยนี่ดูดิ คาร์ดิแกนสีฟ้าสดใสตัวละ100อย่างเงี้ยก็มี นี่ดูแบบเป็นเสื้อเชิ้ต เป็นแบบเอาคลุมแบบบางๆก็น่ารักนะ มาดูกระโปรง นี่ กระโปรงน่ารักมากเลยกระโปรงตัวละ200เอง เยอะมากที่นี่เยอะมากคือนี่ น่ารักมากข้างล่างแบบเป็นขนๆด้วยเอ้ย น่ารักจัง
เขียวสองเอ้ยเขียวสามเอ้ยเขียวสอง ขาวสามเขียวสอง
นี่ผ้าตัวนี้กำลังฮิตกันเลยนะคะทุกคน น่ารักอะดูลายดิลายเขาน่ารักมากเลยอะลายน้องแมว พี่คะ ไอตรงนี้เท่าไหร่อะคะ
110 บาท
110 บาท110 บาทเองนะ ถูกเกินไปมากสุดยอด นี่นะคะทุกคนกางเกงขาสั้นนะใส่เล่นได้นะ ตัวละ60 บาทเอง นี่น่ารักมากเลยอ่ะ นี่เซตที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ ตัวละ200 บาท200 บาทเท่านั้นเอง โอ้งานทะเลต้องมาแล้วปะ โซนตรงนี้คือสวยมากนะคะทุกคนคือเป็นแบบเป็น feel แบบเหมือนเสื้อเชิ้ตนะเป็นเสื้อเชิ้ตแบบ crop นิดๆนะแล้วก็แบบเล่นผูกหลังนะคะเก๋มากแบบ เก๋อะเก๋จริงๆตรงนี้นะ นี่ทุกคนดูน่ารักมากคือแบบว่าใส่ไปเที่ยวไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยสวยมากเลยนะให้ทายราคาเท่าไหร่1 2 3เฉลยเลย250 บาท จริงๆชุดนี้แค่250 บาทเองดูดิมีหลายสีด้วยนะเนี่ยมีสีเหลืองสี ชมพูนะคะสีเขียวสีกรมอะไรอย่างเงี้ย สีน่ารักแบบถูกบอกแล้วว่าถูกถูกจริงๆ ดู นี่แต่ถ้าใครหาเป็นพวกแบบ blazer แบบใส่ทำงานอย่างเงี้ยลายสกอตอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะ น่ารักมากเลยอ่ะอันนี้ก็ตัวละ450 บาทนะคะ น่ารักอ่ะเนาะ ผ้าดีนะคะการตัดเย็บดีนะมีใส่ซับให้ด้วยนะแต่ว่าเราดูดิ มีเสริมไหล่ให้ด้วยนิดนึงนะคะ แล้วก็ มีซับนงซับในอ่ะโอเค น่ารักจัง นี่เป็นแบบสีพื้นเรียบๆก็มีนะ คนลองมาเดินดูนะเนี่ยมันเยอะมากเลยอ่ะ ทุกคนให้ดูให้ถ่ายว่าราคาเท่าไหร่เป็นเซต3ชิ้นนะคะได้เสื้อข้างนอกเสื้อข้างในนะแล้วก็ได้กางเกง ให้ถ่าย1 2 3ไม่ต้องถ่ายละเฉลยเลย350 บาท ถูกไหมมันถูกมากเลยนะแค่350 บาทเองอะคือแบบเนี้ยใส่เที่ยวใส่ทำงานใส่ไปคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะน่ารักเนาะแล้วคือแบบชอบตรงที่แบบว่ามันแยกกันได้อะทุกคนแล้วเราก็สามารถเอาแบบไป match กับกางเกงไป match กับกระโปรงตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะ น่ารักมากหวานมากเลยอ่ะนี่ อันเนี้ยที่ทุกคนเห็นข้างหลังก็คือสต็อกของเขานะคะ นี่ดูสต็อกของค่อนข้างเยอะนะ ใครที่แบบว่าเหมือนแบบมาไลฟ์ขายหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือจะรับไปขายอ่ะ ทุกคนรับไปขายได้เหมือนกันนะ คือได้กำไรแน่นอนอ่ะ คือที่นี่คือเขาขายถูกมากแล้วมันได้ราคาส่งตั้งแต่ตัวแรกด้วยอ่ะ เออสต็อกเขาแบบแน่นๆเลยนะคะ แล้วแฟชั่นมาใหม่เรื่อยๆ เปลี่ยนใหม่ตลอดเวลา น่ารักกระโปรง Y2K ปะ200 บาทเองอะน่ารักนะเนี่ย นี่ทุกคนทุกคนเซตนี้ เนี่ยยกเซตเลย150 บาทบ้าไปแล้ว แล้วแบบเนื้อผ้าดีมากนะคะ เป็นแบบอันเนี้ยเขาพิมพ์ลายนะ เป็นผ้าพิมพ์ลายลงผ้านะ แล้วแบบผ้าไม่บางเลยนะคะ ทุกคนดู แต่ว่าผ้าไม่บางเลย ใส่สบาย แต่มันก็แบบไม่ได้หนาเกินไปนะ นี่ดีลายกางเกงน่ารักเนาะ มีหลายลายเลยอ่ะเอ้ยมีแบบมีแกะมีปลาคาร์ฟอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยน่ารักอ่ะ โอ้150 บาททุกคนใครอยากสอยมาสอยเลย อันนี้บอกก่อนนะคะทุกคนว่าแฟชั่นที่เนี่ยเขาเปลี่ยนไวมากนะ คือถ้าแบบใครเห็นในคลิปนี้แล้วแบบว่าตามมาซื้อแบบที่เห็นในคลิปแล้วมันอาจจะไม่มีอ่ะอย่าเพิ่งวีนกี้นะทุกคนเพราะว่าเสื้อผ้ามันเปลี่ยนไวเปลี่ยนบ่อยมากเลยนะคะ เหมือนแบบอย่าง2 วันก่อนเรามาเป็นอีกชุดหนึ่งที่ยังอยู่ใช่ปะ2 วันถัดมามันไม่มีแล้วนะมันหายไปแล้วอ่ะเออ คือถ้าใครมานะคะแล้วอยากซื้อก็คือซื้อเลยนะอย่าคิดนานอย่าเพิ่งกลับไปนอนคิดที่บ้านซื้อไปก่อนเพราะมันถูกมากจริงๆทุกคน งงกับของถูกที่แบบถูกมากขนาดนี้อะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าที่นี่จะมีเสื้อผ้าหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์มากเลยนะไม่ว่าใครจะเป็นสายแบบสายหวานสายเปรี้ยวอย่างเงี้ยที่นี่มีแน่นอนนะคะสามารถมาซื้อที่เนี่ยไปได้ทุกเทศกาลเลยนะคะไม่ว่าจะแบบไปทะเลหรือว่าแบบว่าใส่เล่นอยู่บ้านใส่ออกงานอย่างเงี้ยมีหมดทุกแบบเลยนะแล้วแฟชั่นที่เนี่ยเขาจะเปลี่ยนทุกๆ2 วัน สุดยอดเท่ากับเรามาเดินได้แบบ ทุก2 วันหรือว่าทุกอาทิตย์ก็ได้นะเป็นแหล่งละลายทรัพย์ชั้นดีเลยนะคะนี่ก็แอบสอยกระโปรงมาได้ตัวหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวจะไปแอบช็อปต่อแล้วหรือว่าใครนะคะอยากจะลองแบบทำธุรกิจอย่างเงี้ยมาซื้อเสื้อผ้าที่นี่ไปก็ได้นะแล้วเอาไปขายต่อคือมันขายต่อได้ราคาจริงๆนะคะที่นี่เขาได้ราคาส่งตั้งแต่ตัวแรกเลยนะเราไม่ต้องเอาเพื่อนมาหารด้วยก็ได้นะถ้าเราแบบคนละสไตล์กันกับเพื่อนนะหรือว่าถ้าไม่อยากลงทุนก็อย่างที่กี้บอกไปนะมายืนไลฟ์ก็ได้ที่เนี่ยแม่ค้าแบบมายืนไลฟ์กันเยอะมากเลยนะทุกคนนะวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะป้ายยาใครได้บ้างถูกใจใครได้บ้างเนาะใครแบบมีความคิดเห็นอะไรหรือว่าแบบมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างได้นะก็ขอตัวก่อนนะคะทุกคนรีบไปช็อปก่อน คนเริ่มเยอะมากๆแล้วไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ทุกคนคือกี้เพิ่งรู้ว่าที่ตึก December เขาก็มีที่จอดรถเหมือนกันนะคะ ตรงบริเวณด้านหลังเนี่ยเป็นที่จอดรถนะ แต่กี้ไม่รู้ว่ามันเข้าทางไหนนะ เออ ลองหาดูแล้วกันเนาะ เพิ่งเห็นนะเพิ่งเห็นตอนจะกลับบ้านแล้วอ่ะ <laughs> นี่นะคะ ตึก December นะคะ 3 ชั้นช้อปปิ้งมันๆ จุกๆ ไป